เราต่างมีจุดหมายเดียวกัน ต่างมีแนวคิดเดียวกันใยสัมพันธ์หักคอมานาน คือชนะความยากไร้ในก่อนการ รวมกลุ่มก่อร่างสร้างฝันสร้างสถาบันที่รวมเพื่อนพ้อง
สหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนคอหงส์จำกัด เปลี่ยนชื่อเป็นสหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนหาดใหญ่จำกัด เปิดรับสมัครสมาชิกใหม่ที่มีทะเบียนบ้านอยู่ในเขตพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ อำเภอนาหม่อม และตำบลท่าช้าง ให้บริการด้านเงินฝากดอกเบี้ยสูง ปลอดภาษี บริการด้านเงินกู้ ดอกเบี้ยต่ำ ผ่อนชำระดี รับดอกเบี้ยเฉลี่ยคืน อาทิเงินกู้ฉุกเฉินไม่เกิน 10,000 บาท เงินกู้สามัญไม่เกิน 50,000 บาท เงินกู้เพื่อการชำระหนี้อื่น 1,500,000 บาท เงินกู้พิเศษเพื่อการเคหะ ซื้อบ้าน สร้างบ้าน ไม่เกิน 4 ล้านบาท เงินกู้พิเศษเพื่อโครงการ 10 ล้านบาท พร้อมทั้งสวัสดิการที่ดูแลสมาชิกอย่างครอบคลุม ตั้งแต่เกิดจนตาย อาทิ สวัสดิการเพื่อบุตรแรกเกิด สวัสดิการทุนการศึกษาบุตรสมาชิก สวัสดิการชดเชยรักษาพยาบาล สวัสดิการประกันชีวิตอุบัติเหตุ สวัสดิการเงินบำเหน็จผู้สูงวัย สวัสดิการบรรพชาอุปสมบท สวัสดิการประกอบพิธีฮัจญ์สวัสดิการสงเคราะห์งานศพสมาชิกและญาติ สวัสดิการเงินเพื่อให้ยืม เพื่อจัดงานศพญาติสมาชิก สนใจสมัครเป็นสมาชิกได้ที่สหกรณ์ทั้ง 4 สาขา สอบถามโทร 074 429 033 หรือทางเว็บไซต์ www.creditunionhadyai.com
เกลียวสัมพันธ์ผูกพันยิ่งใหญ่ เครดิตยูเนียนสร้างไทย สร้างหลักชัยให้เรานิรันดร์